แล้วจะรู้ว่าเป็นยังไงครับ
และข่าวดีสำหรับผู้สนใจอยากเข้ามาสัมผัสวงการบันเทิงเหล่ารุ่นพี่ The Idol Project ทั้งรุ่น 1 และรุ่น 2 เขาพากันมาที่สีสันบันเทิง เพื่อเชิญชวนให้มายื่นใบสมัครเป็น The Idol Project 3 กันได้แล้วล่ะค่ะ
มีนาคมครับเพราะเราอยากได้น้องๆเด็กรุ่นใหม่ กันมากันทีละ
อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะ ที่อยากจะเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงนะคะ แบบพวกเราโปรเจกต์1โปรเจกต์2นะคะ แล้วก็มาร่วมเป็นน้องใหม่ค่ะ The Idol Project 3 เพื่อก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงนะคะ เป็นเพชรแท้ประดับวงการบันเทิงของเราค่ะ
คุณลักษณะนะครับก็เป็นชายหญิงอายุ 18 ปีถึง 28 ปีนะครับ บุคลิกภาพดีแล้วก็รูปร่างหน้าตาดีครับ
เตรียมรูปถ่ายสวยๆของตัวเองนะคะ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนมาด้วยนะคะ
สถานที่สมัครนะครับ อาคารมารีนนท์นะครับ วันที่ 17-18 มีนาคมนี้นะครับ ณ เวลา 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นครับผม
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ 0890200240 นะคะ หรือว่า www.the-idol.com ค่ะ
และตอนนี้แหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปเฝ้าหน้าจอก่อนนะคะ เพราะละครรักประกาศสิทธิ์จะ on air วันนี้เป็นตอนแรก ว้าวว้าวและวันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรจาก P2 และเครื่องประดับจากเมอรีแหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ